แนวทางสร้างคอนเทนต์ใน TikTok ให้น่าสนใจ ข้อที่1นะครับความเป็นธรรมชาติ ตัวของคุณเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสนใจจากผู้ชมบน TikTok คุณอย่าพยายามทำเลียนแบบคนอื่น หรือสร้างภาพลักษณ์ที่เฟกนะครับ พยายามหามุมมันนำเสนอคอนเทนต์ของคุณจากสไตล์ของคุณเอง เรื่องที่2นะครับใช้การเล่าเรื่องครับเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้น่าติดตาม หาเรื่องที่น่าสนใจนำมาเล่าพร้อมกับใช้วิดีโอประกอบครับ เรื่องที่3นะครับการสร้างความสัมพันธ์กับผู้ชมเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยทำให้เนื้อหาของคุณเนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้น การตอบกับความคิดเห็นการตั้งคำถามกลับไปหาผู้ชมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้ครับ เรื่องที่4นะครับการใช้เทรนด์ในปัจจุบันมาทำเป็นคอนเทนต์คุณอาจจะกลับไปดูว่ามีแฮชแท็กตัวไหนยอดนิยมบ้างตอนนี้ ไปดูแนวโน้มว่าคอนเทนต์ที่คนนิยมเป็นอย่างไร และนำมาปรับใช้กับคอนเทนต์ของคุณ เรื่องที่5นะครับการโพสต์อย่างต่อเนื่องจะค่อยๆสร้างความเชื่อมโยงและความรับรู้ในสายตาของผู้ชมทำให้คนดูเห็นเราอยู่อย่างต่อเนื่องครับ อย่าลืมนะครับ ความสม่ำเสมอและความใส่ใจในผู้ชมของคุณเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างความสำเร็จบน TikTok ครับ